บทเพลงสรรเสริญ พระนางมารีหรือว่าบทเพลงแม่พระนะครับจริงๆต้องเท้าความจากคำกล่าวของนบุญออกุสตินนะครับที่บอกว่าการขับร้องเป็นกิจการของผู้มีความรัก แล้วก็ไม่ใช่แค่รักพระเจ้าแม้แต่ความรักแบบมนุษย์นะครับเวลาที่เรามีความรักเราก็อยากจะร้องเพลงแล้วก็คริสตชนเนี่ยผูกพันกับแม่พระเป็นพิเศษมาตั้งนานแล้ว แม่พระมีที่พิเศษในพระศาสนาจักรแล้วก็มีที่พิเศษในหัวใจของคริสตชนด้วย ความรักและความผูกพันกับแม่พระเนี่ยจึงแสดงออกมาผ่านทาง ความศรัทธาพิเศษต่างๆแล้วก็บทเพลงแม่พระที่มีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน บทเพลงแม่พระที่เก่าแก่ที่สุดในปัจจุบันที่เรายังใช้อยู่ น่าจะเป็นเพลงข้าแต่พระชนนีพระเจ้าหรือชื่อเก่าเพลงโอ้พระชนนีของพระเจ้าของพระเป็นเจ้านะครับซึ่งแต่เดิมเนี่ยเป็นภาษากรีกแล้วก็เราก็ยังใช้กันมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันแล้วก็มีแปลในหลายๆภาษารวมถึงภาษาไทยด้วย ความแตกต่างระหว่างเพลงสรรเสริญพระนางมารีนะครับกับเพลงในพิธีกรรมชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับคือเพลงในพิธีกรรมหรือเพลงสดุดีเนี่ยส่วนใหญ่เราใช้ในพิธีกรรมหรือว่าพิธีมิสานะครับแต่ว่าเพลงสรรเสริญแม่พระนะครับเราใช้ในโอกาสพิเศษในกิจศรัทธาที่เกี่ยวข้องกับแม่พระเพราะฉะนั้นก็จะแตกต่างจากเพลงในพิธีกรรมทั่วๆไป ข้อสังเกตอีกอย่างนะครับก็คือเราไม่ค่อยได้ใช้เพลงแม่พระในพิธีกรรมเท่าไหร่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมิสซาเนี่ยแทบไม่มีเพลงแม่พระเลยเพราะว่าในมิสซาเป็นพิธีกรรมสำหรับสรรเสริญพระเจ้าและแม่พระเป็นมนุษย์นะครับก็เลยไม่ค่อยจะมีเพลงแม่พระในพิธีกรรมเท่าไหร่ ส่วนบทเพลงสรรเสริญแม่พระนะครับโดยปกติแล้วเราก็มักจะใช้ ในการปิดพิธีกรรมหรือว่าปิดกิจศรัทธาต่างๆมากกว่าที่จะใช้ในพิธีมิสซาจริงๆครับอันที่จริงต้องบอกว่า ธรรมเนียมการใช้เพลงสรรเสริญพระนางมารีนะเพลงแม่พระเนี่ยมีมานานแล้วแล้วก็โดยปกติแล้วในพิธีกรรมเนี่ยเราจะมักจะใช้เพลงแม่พระเป็นเพลงปิดพิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นในมิสซาหรือว่าทำวัดหรือการอวยพรศีลมหาสนิทนะครับโดยในแต่ละช่วงเวลาตลอดปีเนี่ยก็จะใช้เพลงแม่พระที่แตกต่างกันไปนะครับช่วงเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้าช่วงเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยครับก็จะใช้เพลง Alma Redemptoris Mater นะครับหรือว่าภาษาไทยเพลงมารดาน่ารักยิ่งของพระผู้ไถ่ นะครับ ช่วงเทศกาลมหาพรตก็จะใช้เพลง Ave Regina Caelorum นะครับหรือวันทาราชินีแห่งสวรรค์เทศกาลปัสกาก็จะใช้เพลง Regina Caeli หรือราชินีสวรรค์แล้วก็ช่วงเทศกาลธรรมดานะก็ใช้เพลง Salve Regina หรือวันทาพระราชินีนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าปกติแล้วเพลงสรรเสริญแม่พระเราจะไม่ค่อยได้ใช้ในพิธีกรรมเท่าไหร่แต่เรามักจะใช้ในการปิดพิธีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพิธีกรรมสุดท้ายของวันเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า หลังทำวัดเย็นหรือทำวัดค่ำเนี่ยเราก็จะขับร้องเพลงสรรเสริญแม่พระบางทีท้ายมิสซาเราก็ขับร้องเพลงสรรเสริญแม่พระได้แม้ไม่ใช่วันฉลองแม่พระก็ตามนะครับหรือแม้กระทั่งโอกาส กิจศรัทธาต่างๆนะครับอย่างการอวยพรศีลมหาสนิทเราก็มักจะใช้เพลงแม่พระในการปิดพิธีนะครับอย่างที่บอกเพื่อแสดงว่าแม่พระมีที่พิเศษในพระศาสนาจักรแล้วก็แสดงความรักความผูกพันของแม่พระของเราคริสตชนครับ
Eia ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis hoc hoc exilium ostende.
เหตุผลที่คริสตชนคาทอลิกนิยมขับร้องเพลงแม่พระเชื่อว่าเป็นเพราะว่าทำนองจำง่ายนะครับแล้วก็สมัยก่อนเนี่ยฮะ ถ้าสังเกตนะครับเพลงแม่พระหรือว่าเพลงในยุคสมัยหนึ่งนะครับจะมีการเอ่ยชื่อเมืองไทยเอ่ยชื่อคนไทยเอ่ยชื่อสยามอะไรลงไปด้วยนะครับส่วนหนึ่งนะครับเป็นเพราะว่าคริสตชนในยุคนั้นเนี่ยรู้สึก เหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเมืองไทยนะครับก็เลยอยากใส่ความคิดต่างๆเหล่านี้ครับลงไปในเพลงว่าตัวเองเนี่ยอยากภาวนาให้ประเทศไทยให้ภาวนาให้กับคนไทยแล้วก็อยากให้คนไทยมารู้จักพระเจ้ามารู้จักแม่พระมากขึ้นนะครับก็เลยคริสตชนคาทอลิกไทยก็เลยมีความผูกพันกับเพลงแม่พระแบบนี้นะครับนอกจากนี้ก็ต้องบอกว่าเพลงศักดิ์สิทธิ์ที่ติดปากคริสตชนไทยส่วนใหญ่เป็นเพลงแม่พระเก่าๆนะครับที่เรามักจะคุ้นเคยบางเพลงขึ้นมานะครับลูกขอวันทามารดาทรงธรรมแค่ก่อขึ้นมาทุกคนก็ร้องตามได้นะครับเพราะว่าเป็นเพลงที่คุ้นหูแล้วก็ ต้องเรียกว่าติดปากคริสตชนไทยไปแล้ว
Eia ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis hoc hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria.